สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา วันนี้ได้ของมาแล้วสั่งของมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำการต่อไมล์ดิจิตอลนะครับ ซึ่งผมต่อเรียบร้อยแล้วแหละ นะครับไมล์ดิจิตอลนี่เป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ ค่อยดูกันนะครับ แล้วก็ วิธีการต่อนะครับ ตัวไมล์ดิจิตอลเนี่ย จะมีสายมา 5 เส้นนะครับได้6เส้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สายเส้นสีแดงกับเส้นสีดำเนี่ยครับเป็นสาย ไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับ สีแดงนี่คือบวกนะครับ สีดำก็คือลบนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ จักรยานไฟฟ้านี่เราถอดกรอบออกมานะครับ เราสามารถจ้ำได้จากตรง หน้าปัดเก่าได้นะครับ หน้าปัดเก่าเนี่ย มันจะมีแบบที่ไฟที่แสดงสถานะเป็นจุดๆใช่ไหมครับ เราก็บัดกีออกนะฮะแล้วก็เอาสายไฟเอาขั้วเนี่ยครับเนี่ยขั้วที่มันเข้ามาแต่ก่อนเข้ามาที่หน้าจอ อันเก่านะครับ เราก็เอามาจ้ำนะครับ โดยที่ว่า จ้ำแบบนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้ามีมิเตอร์ก็จะดีครับ เพราะว่ามิเตอร์จะวัดได้ว่าจะวัดไฟได้ว่าลายไหนมากี่โวลต์นะครับ ซึ่งนะครับผมวัดเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ย48 โวลต์นะครับ ส่วนอันเนี้ยเป็น ground ส่วนอันเนี้ย เป็นสวิตช์ไฟที่เขาเรียกอะไรอะ แสดงสถานะว่าไฟหน้าติดประมาณนั้นครับ ทีนี้เราก็เลยมาจ้ำเข้ากล่องไอ้จ้ำเข้าจอดิจิตอลของเรานะครับ ตัวจอดิจิตอลเนี่ยจะให้มาทั้งหมด6สายนะครับ เส้นสีดำกับแดงเนี่ยเป็นไฟเข้าจอนะครับ จอตัวนี้รองรับแรงดันตั้งแต่รู้สึกว่า 24 จนถึง 72 โวลต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราผมเปิดให้ดู นะครับ แล้วก็ตัวสีน้ำเงินเนี่ย เส้นนี้จะเป็นตัวบอกสถานะบนจอว่ามีการเปิดไฟ เดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดูนะครับ เส้นสีส้ม เส้นสีส้มเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ บนจอก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายด้วย เส้นสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็น เลี้ยวขวานะครับ ส่วนเส้นสีม่วงเนี่ยเป็นเส้น speed นะครับ สามเส้นเนี่ยไม่ยากเนื่องจากว่า สามารถดึงซ็อกเก็ตของจอเก่า จอตัวเก่าที่เป็นไฟเป็นเม็ดๆนะครับ ที่บอกสถานะ 0% 30 60 100% นั้นดึงออกมาได้เลย แล้วก็สามารถใช้ซ็อกเก็ตเก่าจ้ำเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับเนี่ยผมก็ถ่ายเข้าไปใหม่ จะ จ้ำใหม่นะครับ บัดกรีใหม่นะครับ ตัดต่อนิดนึง ส่วน 2 เส้นนี้ไม่ขอกล่าวถึงเพราะว่าเดี๋ยวค่อยทำในคลิปหน้านะครับ ให้แสดงบนจอเป็นไฟเลี้ยว ส่วนเส้นสีม่วงเนี่ยเป็นเส้นที่จะบอกความเร็วของตัวรถนะครับ ว่าวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ มันคือเส้นสีม่วงใช่ไหมครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีสายไฟก็แนะนำให้ใช้สายแลนนะครับ สายแลนจะมีข้อดีคือมีหลายเส้น แล้วก็ มีเส้น spare ให้เดินได้อีกเยอะนะครับ ตอนนี้ก็สายแลนผมใช้ไป2เส้น นะครับ เส้นหนึ่งใช้เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นตัว อันเนี้ย เป็นตัวเปิดปิดไฟหรี่นะครับเนี่ยเป็นตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟเบรกนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วได้ลงไปแล้วนะครับ แต่เส้นนี้ผมนำมาใช้ต่อ ยังเหลืออีกหลายเส้นให้ใช้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเราต่อกับสีม่วงเห็นไหม สีม่วงนี่คือเส้นความเร็วจอต้องการความเร็วมาจากไหนครับ ผมก็พ่วงกับเส้นสีน้ำตาลสายแลนแล้วก็ มาถึงเส้น สีน้ำตาลของสายแลนใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่เราเดินจากหน้ารถลงมาตามนี้นะครับ ผมเดินมาทางนี้ เดินมาเห็นไหมครับ เส้นสายแลน สายแลนผมเดินมาเห็นไหมครับ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เอาเส้นสีน้ำตาลสายแลนเนี่ย ต่อเข้ากับเส้นสีน้ำตาลของกล่อง ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นกล่องติดรถเนี่ยจะไม่มี option บ่งบอกความเร็วของตัว hub motor นะครับ ดังนั้นถ้าใครที่จะใช้จอดิจิตอลเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเปลี่ยนกล่องนะครับ เป็นแบบเนี้ย อย่างของผมก็คือ 12 tube นะครับ กล่อง 12 ฟังก์ชัน ซึ่งพอเรามาดูนะครับ เส้นสีน้ำตาลของกล่องเนี่ย มันจะเขียนบอกว่า เนี่ยผมมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยผมไม่ได้รื้อออกมานะครับเดี๋ยวให้ดู ได้ยินเห็นไหมครับคำว่า convention speed นั่นคือเส้นที่บอกความเร็วนะครับ เมื่อเราจำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ความเร็วของรถนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่าจอเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะบิดกุญแจก่อนนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ต่อแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อแบตมันจะแป๊บนิดนึงนะครับ ไม่ต้องตกใจ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้จอจะติดแล้ว นะครับ จอจะติดแล้วตอนนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับจอ ทีนี้ผมจะวางตรงไหนดีหนอ เอาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ถ่ายอย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ นะครับ ตัวจอก็จะบอก voltage ใช่ไหมครับ 63.6 โวลต์ แล้วก็ตรงนี้ ไมล์ว่าวิ่งไปกี่กิโลครับ ก่อนที่จะดับรถนะครับ ทีนี้เราจะลองบิดคันเร่งดูนะครับ ส่วน 28 องศาเนี่ยมันจะมีตัววัดอุณหภูมิให้มาด้วยในนี้นะครับ ไม่ต้องต่อกับอะไรมันวัดเอง แล้วเราจะลองบิดคันเร่งดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ความเร็วลงล้ออยู่ที่ 53 นะครับ ส่วนไอ้ไฟเลี้ยวที่มันติดนี่คือมันไปโดนกับตัวถังไม่เป็นไรครับ เอาออกก่อน โอเค บิดอีกทีนึงครับ นะ เอาออกก่อน โอเค บิดอีกทีนึงครับ นะฮะ โอ้โห ความเร็ว ครับ ตอนนี้คือแบตผมมันอัพไป 60 โวลต์นะครับ ตอนนี้โอเค ดังนั้นนะใครจะ เปลี่ยนเป็นจอดิจิตอลก็แนวทางก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจอตัวนี้ผมต้องไป mod ติดกับ ตัวหน้ากากเก่าก่อนนะ อาจจะต้องตัดต้องผ่ากันนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ อย่าลืมนะครับ ใครจะอัพเป็นไมล์ดิจิตอลเนี่ย อันดับแรกเลยต้องเปลี่ยนกล่อง controller นะครับ กล่องเก่าไม่มีสาย speed มาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ใครสงสัยก็ถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ